สวัสดีครับพ่อผมอุจิวะสะสุธัญอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาจี้ครับผม อยากได้ โดรนแมวครับผม เหี้ย ไหนว่าไหนว่า สัตว์กูรั่วปะเนี่ยไอ้เวรชิบหาย อยู่นี่หรือเปล่า จะออกง่ายหรือเปล่าวะ ดูดิ มาแล้วหนึ่ง เหี้ยไม่มาเลยวะ เห็นคนอื่นแม่ง 3,000 ก็ผิดแล้วชิบหาย สวย ขอร้องอย่าเยอะ เหี้ยไม่มาจริงดิสัตว์เอ้ย ไม่มาอีกแล้ว โอ้มาเอมันมาว่ะ ขอเก็บ 3,000 บ้างเหมือนคนอื่นเขา มาแล้ว ยังไม่มา ว่าน่าจะยากเหรอ ยังไอ้สัตว์ยังอีก ยังอีก เดี๋ยวผมลองไปนับก่อนได้เท่าไหร่ มันต้องการเท่าไหร่ อีกมันอยู่ไหนวะ ต้องการ A บวกเท่าไหร่8อัน อันนี้ได้ขาดอีก 7ขาดอีก7อันนะครับผม จัดไป ยังอยู่ 20,000 กว่า อยากได้2กี้วะ แต่ไม่มีตัวเล่นเนาะ ยังไม่มายังไม่มา อย่าปิด10,000นะไอ้ชิบหาย นี่ทำไมคนอื่นแม่ง 3,000 ก็ปิดแล้ว ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ เหี้ยเอาไม่ใช่ ขาดอีก7 อัน ยังไม่ใช่อีก เฮ้ยใช่หรือเปล่า เหี้ยมาท้องแล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้หนังหมาอยู่เวน หายออกยากออกเย็นชิบหายเลย โรยเกลือกูแล้วมันโรยเกลือกูแล้วเค็มปีอีกแล้ว ยังไม่ใช่อีก โอ้โหหมดไป 1,000 กว่าแล้ว ได้มาชิ้นเดียวเอง ได้เดียวชิ้นเดียว ไม่มีแสงแล้วนะครับผม สวยขาดอีก6ยังอีกยังไม่ออกมาอีก ไม่ใช่ ตาทำนี้อะไร มาสองละ ยังไม่ออก หนังหมาจริงไงชิบหาย ไอ้ข้อศอกหมา ไม่ออกเลย มันเป็น ไอโดนการ์เดียนนั้นดีนะมันเป็น ประจำสามัญประจำบ้านอะ ต้องมีอะ สวย ขาดเท่าไหร่วะลืมนับ มันออกง่ายอยู่นะ ขาดอีก เท่าไหร่วะ 1 4 ขาดอีก 5 อัน 5 อันนะครับผม5 อันได้ ไหนว่าซูม ไปกดลูกเต๋าทำควยอะไรชิบหายไม่อ่านหรอวะกดอย่างเดียวเลยกูนี่ ยังไม่ออกยังไม่ออก มาเปล่า เฮ้ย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  เย็ด ไม่ใช่ไอ้สัตว์ เฮ้ยใช่หรือเปล่ากดเลยปุ๊บ ขาดอีก กี่อันวะลืมแล้วสัตว์กูไม่ขี้ลืมชิบหาย ผมเปิดไอ้ที่แม่เหล็กเลือดไหลผมหมดเป็นหมื่นไอ้ชิบหายโคตรแพง คนอื่น5,000ก็ปิดแล้วกูแม่งเป็นหมื่นเลย เกลือชิบหายกูยังอยู่หมื่นกว่าหมดเลย จำได้ที่เอาเลือดไหลมา กว่าจะเก็บเพชรได้แต่ละเม็ดไอ้เหี้ย โฆษณาก็ดูไม่ได้ มาดิเออสวย กูลืมไปแล้วกูเหลือเท่าไหร่มาดิ มาดิ หมดไป เกือบ 3,000 แล้วครับ เกือบ3แล้ว หมดดิเหี้ย อ๋อนี่เต็ม โทษโทษโทษพี่เต็ม ไม่ได้เปิดด้วยไง ลืมดูเลยชิบหายกดอย่างเดียวเสียแต้มไปอีกกู มาเปล่ามาเปล่า ใช่หรือเปล่าไอ้สัตว์ นี่ขาดอะไรวะกูแม่งก็จำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างไม่นับเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยขาดอีก3ขาดอีก3แล้วครับผมท่านผู้ชมนิดเดียวแล้วสัตว์ เอากูจะไปไหนอีกเนี่ยไอ้เหี้ยมันอวยหรือเปล่าวะ ถุงมือไททันก็อยากได้ ว่าจะเอาวิ่งไดมอนด์เอานำ ไดมอนด์ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เลอะไรก็เรียกไอ้เหี้ยตัววิ่งอะ แต่ไม่มีตัวละครวิ่ง อยู่ไหนวะ สุ่ม เหี้ยมั่วชิบหาย มาดิ ไม่มาวะขาดอีก3 อันแล้ว ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่อีก โอ้ยเหี้ยมึงไปไหนหมดเนี่ย ล่อกูเหรอ เอมาเอมา ต้องการ ใช่เปล่า ต้องการ A บวกอย่างเดียวอะ ถ้ารออีกอีเวนต์หน้าอะไรจะมาวะลูกอมดาววะ เก็บเพชรไว้อย่าเตรียมลูกอมดาว ไม่รอดแล้วลูกอมดาวกู เฮ้ยใช่หรือเปล่า2 อันหรือเปล่าอันเดียวชิบหาย ทำไมคนอื่นแม่งได้2 อันวะ เฮ้ยเฮ้ยกูจะหมด4,000แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ออกอ่ะ ไม่ใช่นะ เออ อันนึง อีกอันนึงเออ สวย อวยเหรอวะ จะบอกขาดเองนะ เหี้ยนี่ก็เต็มเร็วเกิน กูมีตังค์อัพเวล7อีก <laughs> เย้ยทองหมด ไม่มีจี้ GS บวกกูมีปะวะ เออสวย ครบเปล่าวะ ไม่ครบอีก ขาดอีกอันนึง เหี้ยกูมั่วจัดว่ะ คุยอะไรของกูวะเนี่ยแม่งรั่วชิบหาย มาดิขาดอันเดียวแล้วไอสัตว์ อันเดียวแล้วลูกพี่ขอเหอะ กูขอเหอะ ผมขอเหอะครับลูกพี่ เนี่ยผมหมดไปเยอะกว่านี้ ขอแบบไม่เกลือได้ป่ะอีเวนต์นี้ เหี้ยเฮ้ยมึงไม่ออกเลยเหลืออันนึง ไม่ออกอีกโทรศัพท์ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับถ้าโทรศัพท์มันกระตุกนิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะเลย อันเดียวไอสัตว์มึงลีลางวะ ไอ้เหี้ย ไม่ให้กูอีกแล้วอันนึง เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่ออกจริงเหรอวะ ไอ้เหี้ย อีกอันนึงก็ไม่ได้นะมึงไอ้ชิบหาย ใช่เปล่า มันจะมาแสงเหี้ยอะไรชิบหายไม่ใช่ ผมขออันเดียวเวน ไม่ให้กูอีก โอ้ยเหี้ย หาย ขอ ไม่ได้อีก ขายหมด ใช่เปล่าไม่ใช่อีก ไม่ออกอีก สุดท้ายมันออกยากเย็นยังวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่อีก โอ้โห จะล่อกูอีกพันไหมไม่ได้อีกแล้ว ขอเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย อันสุดท้ายมึงล็อกเหรอวะ มึงล็อกอีกแล้วอีกอันหนึ่ง เออไอ้สัตว์ชิบหาย ไอ้เหี้ยเอ้ย แลกมาดิ แรงมาดิ อย่าบอกว่าเธอรักเขา ไม่ต้องบอกว่าเราไม่คู่กัน ได้มาแล้วเอาอีกป่ะ ถุงมือไททันเอาเปล่าเอาดีเปล่าถุงมือไททัน หรือเก็บไว้เล่นเว้นอีเวนต์หน้าดีกว่า พอก่อนอีเวนต์นี้ มาดิ ตัวเหี้ยอะไร มาดิ มันจะมาเหี้ยแล้วหนาตัวเหี้ยนี่สัตว์ ดิ อีเหี้ย <laughs> มันก็แจกเยอะเกิน ไอ้เหี้ยกูได้เยอะแล้วอันนี้ หมดแล้ว เดี๋ยว หมดไปเท่าไหร่วะ จาก24,000 24,000หมดไปประมาณ5,000 5,000เกือบ6,000 5,000 5,800สำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ดูจนจบครับสวัสดีครับ